คงพูดเรื่องซ้ำเดิมเรื่องซ้ำเรื่องแรกคือเรื่องเวลา ท่านให้เวลาประชาชนแบบนี้เหรอครับ ท่านฟังเพื่ออะไรเนี่ยวันนี้ ฟังเพื่อเอาไปทำอะไร ผมถามจริงๆท่านพูดเป็นต่อยหอยเลยทั้งวันผมตามพวกท่านมาเป็นปีๆพูด7 ชั่วโมงประชาชนพูดครึ่งชั่วโมงบอกรับฟังแล้วคุณติ๊กถูกบอกผ่านด่านแล้ว ผมถึงย้ำว่า ส่งสัญญาณบอกท่านด้วยไมตรีมาตลอดว่ากระบวนการท่านผิด ท่านเริ่มผิด กระบวนการมันต้องเริ่มที่ประชาชนผมถามว่าประชาชนรู้เรื่องการจัดทำผังเมืองฉบับวิปริตอันนี้ กี่คน ท่านบอกว่ารับฟังความเห็นมาตั้งแต่ปี 60 ตั้งแต่ปี 60 นะครับทุกคนรู้เปล่าว่าผังนี้ทำมาตั้งแต่ปี 60 ใครรู้บ้าง อ่ะตัดตอนเลย 60 พับไปแล้ว พับไปตอนปี 62 ต้องทำใหม่ผู้ว่ารับปากว่าจะรื้อผังเมืองนะฮะตามพรบฉบับใหม่เนี่ยมีเงื่อนไขเยอะแยะที่กำหนดให้ประชาชนมีสิทธิ์ต้องกลับมารับฟังความเห็นผมย้ำว่ามาตรา 9 มีความสำคัญมากพูดเรื่องสิทธิประชาชนชัดเจน ท่านทำไหมท่านบอกท่านทำทำอย่างไรล่ะทำอย่างเดิมไง มุบมุบมิบมิบทำกันผมถามว่ากี่คนที่รู้เรื่องการทำผังเมืองเมื่อเริ่มด้วยคำว่าไม่รู้ จริงๆจบแล้วนะ เราจะมาพูดไอ้ยอเยอเลย ยอยักษ์บ้าบอคอแตกเนี่ยชาวบ้านรู้เรื่องไหมเริ่มด้วยคำว่าไม่รู้ว่าทำ และไอ้คนที่ทะลึ่งรู้แล้วเล็ดลอดเข้าไปในกระบวนการท่าน กี่คนที่เข้าใจ ไอ้ผังที่ท่านเนรมิตขึ้นมาเนี่ยเส้นสายสีที่ท่านระบายกันมันเนี่ย ยุบยิบไปหมด พอเริ่มด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจมันถึงตกผลึกที่ว่า ผมเข้าใจแล้วอะว่า ท่านไม่ต้องการให้เรารู้ เพราะถ้าเราเริ่มรู้ท่านก็เห็นภาพในวันนี้นะจะเป็นภาพใหญ่ที่ท่านจำไว้เลยนะ ผมเตือนท่านมาตลอดทางว่าอย่าให้ถึงวันนี้เลย เมื่อไม่รู้ มันจึงเป็นอย่างนี้เพราะถ้าเขารู้กฎหมายท่านจะไม่ผ่าน และถ้าเขาใช้ ท่านถ้าเขาเข้าใจในสิ่งที่ท่านเขียนมาทั้งหมด ผังท่านล้มทันทีเพราะเขารู้แล้วว่ามันเกิดผลกระทบอะไรกันบ้างจุดอ่อนของกฎหมายฉบับนี้คือ ความไม่รู้ไม่เข้าใจท่านเริ่มผิดกัดกระดุมเม็ดแรกผิด แล้วเมื่อท่านเขียนขึ้นมาพอเขารู้จึงเป็นที่มาถึงสิ่งภาพที่จะเห็นในวันนี้นะครับผมจะถามง่ายๆเพื่อประชาชนที่เขาสงสัยเรื่องนี้มาก
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไม่ใช่ผมสงสัยนะ เพราะวิทยากรท่านตอบมาเรื่องการเวนคืนถนน
ครับ
148 สาย 600 กิโลเมตรที่พาดผ่านหัวกระบาลชาวบ้านบนหลังคาเขาเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องเลยมาจากไหน อยู่ๆขีดขึ้นมาใครขีดผมถามหน่อยว่าใครขีด กว้าง 12 16 20 30 40 50 60 เมตร มัน ผมไม่มีปัญหานะท่านจะตัดหมื่นสายก็ได้ แต่กลับไปเรื่องเดิมมาถามพวกผมก่อนครับ สิทธิในการเริ่มกฎหมายฉบับนี้เริ่มที่ประชาชนและจบที่ประชาชนนะครับ ที่บอกขยายเขตทาง 12 ถึง 16 เมตร
ครับ ครับ
ขยายเขตทาง 12 16 เมตรบอกว่าจะไม่เวนคืน
ครับ
ผมย้ำอีกทีถ้าคุณพูดอย่างนี้นะ ระบุลงในผังเมืองด้วยนะว่าจะไม่เวนคืน เพราะมันเกี่ยวกับชาวบ้านต้องการรู้ง่ายๆแค่ว่ากรรมสิทธิ์เขาจะเสียหรือเปล่า และถ้าคุณ ไม่เวนคืน คนทำอสังหาก็ถามว่าแล้วผมจะได้สิทธิ์ไอ้ถนนที่กว้างขึ้นยังไง ถนนมันก็แคบเท่าเดิมคุณบอกคุณจะเอาไปทำทางจักรยานฟุตบาทบ้าบอคอแตก ไม่เวนคืน ชาวบ้านรู้ต้องการรู้แค่ว่าผมต้องทุบรั้วเพื่อให้ได้12 16 เมตรตามคุณกว้างอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่เวนคืนกรรมสิทธิ์เป็นของผมผมไม่ทุบรั้ว มีปัญหาไหม แล้วสาธารณประโยชน์จะได้อะไร ฟุตบาทที่บอกจะได้เพิ่ม ทางจักรยานจะมาจากไหนถนนผมแคบ6 เมตร9 เมตรเท่าเดิม ถึงบอกว่าไม่มีใครได้ประโยชน์นะ อย่าเลี่ยงบาลีกับการขีดเส้นขึ้นมาแล้วบอกว่ามันไม่เกิดหรอกอาจจะไม่เกิดถ้าพวกคุณท้วงเยอะๆ148 สาย ไม่กี่เดือนมานี้66คุณเวนคืน ผู้ว่าชัชชาตินี่แหละเซ็นด้วย ต้องลงไปเวนคืน 3,000 แปลง ย่านภาษีเจริญ
ครับ
เขารู้ตัวก่อนไหม